สวัสดีจ้า ผู้ใดฝ้าหลายๆฝ้าหนาๆนะคะฝ้าแดดฝ้าลมฝ้าเลือดต่างๆนะคะ หรือว่ากระเต็มหน้านะคะ ผิวสิวติดสารต่างๆนะคะ ใช้ตัวใดก็บ่เห็นผลจักเทื่อนะคะ เบิดเงินมาเท่าใดแล้วก็ยังบ่เซานะคะ หาหมออยู่คลินิกก็บ่หายจักเทื่อนะคะ ยุ้ยอยากให้ลองตัวนี้เบิ่งจ้า เพราะว่ายุ้ยลองแล้วมันดีอีหลีนะคะบ่ได้มาแบบตั๋วขายนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยคือขายมาตลอดห้าปีแล้วนะคะ และที่สำคัญคือใช้แล้วมันก็เห็นผลจริง ถึงถึงกล้าบอกหรือก็อยากแนะนำนะคะสำหรับผู้ใดที่มีปัญหาพวกฝ้ากระต่างๆหน้าบ่ใสต่างๆนะคะยุ้ยเข้าใจเลย ผู้ใดแฮงหน้าแหล่หน้าดำนี่โอ้ยอยากให้ใช้แฮงนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันแบบเอาอยู่แฮงนะคะ ขวดเดียวก็เริ่มเห็นผลแล้วเด้อจ้ามันก็เริ่มหน้าใสออกแล้วนะคะ พวกฝ้าหนาๆฝ้าแดดฝ้าลมฝ้าเลือดต่างๆ เอาอยู่เบิดนะคะ สิวต่างๆ เอาอยู่เบิดนะคะ อยากหน้าใสอยากใสซื่อๆอยากหน้าใสซื่อๆก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ที่สำคัญมันราคาบ่แพงนำค่ะ แล้วมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ตัวนี้บ่เฮ็ดให้หน้าพังนะคะหยุดใช้หน้าก็บ่ดำนะคะ เบิ่งยุ้ยติล่ะยุ้ยก็ใช้มาห้าปีแล้วนะคะ หน้าบ่บางนำเด้อจ้าตัวนี้เฮ็ดให้หน้าแข็งแรงแฮงนะคะ หน้าใสสุขภาพดีแน่นอนจ้าบ่ต้องย้านนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าซื้อซ้ำหลายหลายนะคะ เพราะว่าเขาเจ้าใช้แล้วเขาเจ้าเห็นผลนะคะ บอกต่อกันโคบๆนะคะ ตอนเนี้ย อืมขายดีแฮงค่ะ ตัวนี้บ่มีไผบ่ฮู้จักนะคะ ใช้แล้วก็แบบโอ้ยเห็นผลดีอีหลีนะคะ และที่สำคัญคือมันคุ้มแฮงค่ะพี่น้อง อันเนี้ยคือ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ขวด สามสิบ มิลลิลิตร ใหญ่แฮง สามสิบ มิลลิลิตร คือใหญ่แฮงนะคะ เออ แค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทที่สำคัญคือยุ้ยส่งให้ฟรีเลยนะคะ จ่ายเงินหน้าบ้านบ่ต้องโอนก่อนนะคะ ผู้ใดย้านนะคะ ก็คือให้เขาไปส่งของอยู่บ้านแล้วก็จ่ายหน้าบ้านได้เลยนะคะ อันนี้คือแบบว่าคุ้มค่าแฮงเฮาบ่เก็บเพิ่มนะคะ อันนี้คือส่งฟรีเลยนะคะ สองขวดแค่ห้าร้อยจ้าห้าขวดพันหนึ่งแฮงซื้อหลายก็แฮงคุ้มนะคะ ใช้ต่อเนื่องนี่หน้าดีขึ้นแน่นอนค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะ แต่กี้นะโอ้ยมาสิเบิ่งได้เนาะหน้าเทิงแบบฝ้าเทิงกระนะคะบ่ออร่าบ่ใสจักเทื่อนะคะ มาพ้อตัวนี้เอาอยู่เลยบัดทีนี้นะคะ ตอนนี้บ่ต้องย้านจ้าหน้าใสแฮงนะคะ ตัวนี้เด้อจ้า นัชชาเท่านั้นจ้า